ครั้งหนึ่งโลกของเราเคยจู่ๆจากเที่ยงวันแล้วดับมืดราวกับเที่ยงคืน 19 สิงหาปี 1763 กรุงลอนดอนมีรายงานกลางวันมืดผิดปกติ ยิ่งกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาครั้งใหญ่ปี 1748 ซะอีก 19 พฤษภาคม 1780 นิวอิงแลนด์สหรัฐช่วงสายถึงบ่ายทั้งภูมิภาคดับวูบลงพร้อมกัน ถูกบันทึกเป็นวันดับครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ชาติอเมริกา 20 พฤษภาคม 1857 กรุงแบกแดดประเทศอิรักปัจจุบัน ตอนกลางวันทั้งเมืองดับมืดสนิทกว่ากลางคืน ก่อนท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานพร้อมฝุ่นทรายสีแดงปกคลุมทั่วเมือง 22 มกราคม 1882 กรุงลอนดอนอังกฤษช่วง 10 โมงครึ่ง เมเจอร์เฮอร์เชลทายาทตระกูลนักดาราศาสตร์ชื่อดังออกมายืนยัน พื้นที่บริเวณนั้นไร้หมอก แต่มองไม่เห็นแม้แต่คนข้ามถนน 19 มีนา 1886 รัฐวิสคอนซินสหรัฐ ประมาณบ่าย 3 ท้องฟ้าสดใสดับวูบเพียง 5 นาที แล้วค่อยกลับมาสว่างใน 10 นาทีให้หลัง 17 เมษายน 1904 วิมเบิลดอนประเทศอังกฤษ ช่วงกลางวันถูกความมืดครอบงำเกือบ 10 นาที ไม่มีทั้งฝน ฟ้าหรือควันไฟ 2 ธันวาคม 1904 ประมาณ 10 โมงเช้าในเมมฟิส รัฐเทนเนสซีต้องจมอยู่ใต้ความมืดกว่า 15 นาที หลายคนสวดภาวนาเพราะคิดว่าวันสิ้นโลกอยู่ตรงหน้า 7 มีนา 1911 รัฐเคนทักกี้เวลา 8 โมงเช้า หลังฝนตกและลูกเห็บหยุด ทั้งเมืองดับมืดนานครึ่งชั่วโมงเต็ม ยังไม่รวมที่เนเธอร์แลนด์ กลางวันมืดสนิทจนบางคนตื่นตระหนกพลัดตกคลองเสียชีวิต เหล่านักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลง่ายๆตามสูตร อาจเป็นควันจากไฟป่าไม่ก็เมฆหนา ตรงข้ามกับฝ่ายเห็นต่าง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นฉับพลัน กินพื้นที่กว้างหนาทึบเกินหมอก หรือไม่แน่บางที มันอาจเป็นเงาของวัตถุขนาดใหญ่โคจรผ่านโลก หนึ่งในข้อสงสัยของชาวฟอร์ดต่อวงการวิทยาศาสตร์ยุค 1919 ว่าข้อมูลที่เรารู้ยังไม่สมบูรณ์หรือกำลังถูกบิดเบือนกันแน่